สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับว่า ต้นไม้นะครับที่เราปลูกไว้นะครับ พอดีโดนหลังคานะครับ ด้านหลังผมเนี่ยฮะ หลังคาแล้วโดนหลังคานะครับ แล้วเราจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ ว่าจะไม่ให้ต้นไม้เขาโดนหลังคา เพราะว่าโดนหลังคาปุ๊บหลังคาเขาจะร้อนใช่ไหมฮะพอร้อนปุ๊บทำให้ต้นไม้มันไม่เจริญเติบโต มันไม่แตกกิ่งออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีวิธีการทำอย่างไรครับโอเคนะครับ ไปชมกันนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่าจะมี เชือกนะครับที่ผมผูกไว้นะครับ เพื่อดึงนะครับ เพื่อดึงให้ต้นไม้นะครับ ไม่ให้เขาไปโดน หลังคานะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ ตอนแรก ใบเขานะครับ ใบเขาจะค่อนข้างที่จะ เหมือนค่อนข้างที่จะสีดเสีย ค่อนข้างที่จะโดนต้นโดน สังกะสีนะครับ มันก็โยกไปมาไปมาทำให้ ต้นเขาไม่เจริญเติบโตนะครับผมถ่ายให้ชัดหรือเปล่านะครับนี่ครับท่านสังเกตดูนะครับ ผมมาเห็นตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเนี่ยนะครับ ทีนี้ผมก็เลย ทำการนะครับดึงนะครับ ดึงใช้เชือกอะไรก็ได้นะครับ ดึง นะครับ ดึงเพื่อไม่ให้เขา ไปโดนสังกะสีนะครับท่านผู้ชมดู นะครับ ตอนนี้ไม่โดนแล้วฮะเนี่ย นะครับไม่โดนแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับ ในการที่จะ ไม่ให้ต้นไม้เขาหยุดการเจริญเติบโตนะครับ ก็มีหลายต้นที่โดนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเผื่อว่าจะเอาไปปรับใช้ที่สวนของเราของท่านเองนะครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ